มาแล้วครับขบวน 560 นะครับ กำลังจะเลี้ยว เข้าทางหลีกนะครับ เพราะว่าหลีก 418 นะครับ เพราะว่า หนี 418 ไม่ทันนะครับ เลยต้องเข้าทางหลีก ที่บ้านแฮดนะครับ รถวิ่งไม่ดีนะครับ ออกท่าพระมาตั้งพักหนึ่งแล้วเพิ่งมาถึงบ้านแฮด ส่วน 418 นี่มาทางขึ้นนะครับ แต่ก็จะมาเปลี่ยนทางวิ่ง ทางเดิม ที่บ้านแฮดนะครับ เพราะว่ามีขบวนตอง 5 นะครับ ออกเมืองพลมาแล้วนะครับ ก็เลยไปต่อไม่ได้นะครับ ขบวน 560 ขบวนนี้น่าจะช้าเกือบพันนะครับ เกือบพันกว่านาที พันนาทีได้นะครับผมว่า เพราะว่า GA นะครับตายนะครับ อยู่ห้วยเกิ้งนะครับ GA 4529 หรือเปล่านะไม่แน่ใจที่ว่าตาย เลยเอาฮิตาชิมาทำแทนนะครับ วิ่งมาจากหนองคายนะครับฮิตาชิ โอ้พ่วงพหุมาเลยนะครับ พ่วง GA นะครับ พ่วงพหุมาเลยนะครับ ถ้าไม่มีขบวนตอง 5 มานี่ ก็จะปล่อยวิ่งทางขึ้น จากขอนแก่นเลยนะครับขบวน 560 แต่พอดีวันนี้ขบวนตอง 5 ก็เพิ่งมานะครับ มาเวลานี้นะครับ แล้วก็ออกเมืองพลมาแล้วด้วยนะครับ ก็เลย ต้องมาหลีกอยู่ที่ บ้านแฮดนะครับ เดี๋ยวก็รอให้ 418 แซงไปก่อนนะครับ เดี๋ยว 418 ก็จะเปลี่ยนทางวิ่งนะครับ ที่บ้านแฮดเหมือนกันนะครับ